ถึงรกว้างและขาดเงิน เราก็เพลินไม่เหนื่อยหนี จะทุ่มแรงเท่าที่มี พลิกป่านี้ให้เคียงเมือง โรงเรียนสะบ้าย้อยวิทยา ตั้งอยู่เลขที่ 209 หมู่ที่ 1 ตำบลสะบ้าย้อย อำเภอสะบ้าย้อย จังหวัดสงขลา ห่างจากตัวจังหวัดประมาณ 100 กิโลเมตร ก่อตั้งเมื่อปีพุทธศักราช 2514 บนเนื้อที่ 150 ไร่ เปิดสอนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 ปัจจุบัน โรงเรียนสะบ้าย้อยวิทยา เป็นโรงเรียนขนาดกลาง ปรัชญาประจำโรงเรียน สร้างคุณภาพคนเพื่อผลทางสังคม สุภาษิตประจำโรงเรียน สัจจังเว อมตาวาจา แปลว่า ความจริงเป็นสิ่งไม่ตาย ต้นไม้ประจำโรงเรียนคือ ต้นมูลเหล็ก หมายถึงการมีพื้นฐานที่แข็งแกร่ง สีประจำโรงเรียนคือ สีขาวแดง วิสัยทัศน์ของโรงเรียนสะบ้าย้อยวิทยา ภายในปี 2566 เป็นโรงเรียนดีมีมาตรฐาน เทียบเคียงระดับสากล มีความสุขในสังคมพหุวัฒนธรรม บนพื้นฐานปรัชญาของหลักเศรษฐกิจพอเพียง อัตลักษณ์ของนักเรียนโรงเรียนสะบ้าย้อยวิทยา มารยาทดี มีจิตอาสา เอกลักษณ์ของโรงเรียนสะบ้าย้อยวิทยา โรงเรียนพหุสังคม อุดมปัญญา ปีการศึกษา 2535 โรงเรียนได้รับการคัดเลือกจากกระทรวงศึกษาธิการ เพื่อรับรางวัลพระราชทาน วันที่ 26 มีนาคม พุทธศักราช 2544 โรงเรียนได้รับเกียรติบัตร โรงเรียนจัดกิจกรรมสร้างความเข้าใจ และสานสัมพันธ์กับชุมชนดีเด่นของจังหวัดสงขลา ปีพุทธศักราช 2549 โรงเรียนได้ผ่านการประเมิน เป็นโรงเรียนต้นแบบในฝัน ปีพุทธศักราช 2560 ได้รับโล่รางวัล โรงเรียนเศรษฐกิจพอเพียงระดับประเทศ และรางวัลอื่นๆอีกมากมาย โรงเรียนสะบ้าย้อยวิทยา ได้พัฒนามาอย่างต่อเนื่อง ภายใต้การนำของผู้บริหารตั้งแต่อดีต จนถึงปัจจุบัน ณ วันนี้ คือผู้อำนวยการฐาปนี มะลี ผู้บริหารหญิงท่านแรก ซึ่งเป็นผู้บริหารท่านที่ 14 ภายใต้การนำของผู้อำนวยการฐาปนี มะลี รองผู้อำนวยการสมัย ชำนาญกิจ รองผู้อำนวยการว่าที่ร้อยตรีสุรศักดิ์ เสมหมาน และคณะครู บุคลากรโรงเรียนสะบ้าย้อยวิทยา รวมถึงคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน ร่วมกันประสานชุมชน รวมร้อยรัก สานใจเป็นหนึ่งเดียว ร่วมด้วยช่วยกัน พัฒนาโรงเรียนสะบ้าย้อยวิทยา ให้เป็นโรงเรียนดี มีมาตรฐาน เทียบเคียงระดับสากล มีความสุขในสังคมพหุวัฒนธรรม บนพื้นฐานปรัชญาของหลักเศรษฐกิจพอเพียง ตามวิสัยทัศน์ของโรงเรียน และจะพัฒนายิ่งยิ่งต่อไปอย่างยั่งยืน